สวัสดีค่ะข่าววันนี้นะคะเตียวติ๋วก็มาส่งมอบรถนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้นะคะเป็น สี่ ประตูปี สองพันสิบแปด ลูกค้าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกู้ร่วมกันกับแฟนอาชีพค้าขายนะคะ ก็คือยื่นจบออกรถศูนย์บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปค่ะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะค่ะนะคะนี่น้องต้านะคะ
สวัสดีค่ะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ อาชีพค้าขายนะคะ ยื่นจบรับรถศูนย์บาทนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องต้าที่นี่ออกรถง่ายไหม
ออกง่ายค่ะ ไม่ใช้อะไรเยอะแยะเอกสารทางร้านก็ดันให้ใช่ค่ะ
เอกสารไม่เยอะเนาะอ่า ทางร้านก็ช่วยดันให้นะคะ ออกรถมีค่าดำเนินการไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ่าจองไว้เท่าไหร่นะ
ไม่มีค่าอะไรเลย จองไว้สองร้อยค่ะ
นี่จอง สองร้อย บาทนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องต้ามากๆนะคะ ขอให้รับรถไปเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ